สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับพวกเราอีกแล้วในรายการ
ลอง
ลองของ โดยผม แอ้ม ปุ๊กลุ๊ค
และผมเป้ไข่หมุน
วันนี้เราจะมา
ทำอะไรครับ
พรีวิว อุปกรณ์ Gaming Device ซึ่งจะมีด้วยกัน
มีอะไรบ้างครับ
3 อย่าง
ครับผม
3 หรือ 4 อย่างเนี่ยประมาณนี้นะครับ
สามอย่างครับผม
ครับผม ก็จะมีเมาส์
เมาส์คืออะไรครับพี่
ปาก
ไม่ใช่ เมาส์หนูครับ
ไม่ใช่ อุปกรณ์สำหรับใช้กับคอมพิวเตอร์นะครับ
อ๋อ ใช้ทำอะไรครับ
ใช้ปาก
ไม่ใช่ ใช้คลิก
ใช้เตะ
ไม่ใช่ ผมไปละ
ยังนะครับ นี่คือเมาส์ และอุปกรณ์ต่อไปที่เราจะมาพรีวิวก็คือ
พี่ไม่เรียกผมกลับไปเหรอครับ เรียกผมกลับไปบ้างดีครับ
เป้ครับ
โอเคครับ โอ้โห ผมมาแล้วครับผม
หล่อมาเที่ยวกูนะ
ไม่ใช่
หล่อ
เข้าเรื่องดีกว่าครับพี่ นี่ก็คืออะไรฮะ
หางฟู
หูฟัง
อ๋อครับ นี่คือหูฟังนะครับ
ครับผม
ยี่ห้อเดียวกัน SteelSeries
ไว้ทำอะไรครับ
ไม่ใส่ครับมั้ง
ถูกต้องครับ
ไม่ใช่ใส่หู
ถูกต้องครับ ใส่หูแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
เสียงครับ
เสียวฮะ
เสียง
อ๋อ ครับอันนี้ก็คือเป็นหูฟังนะครับ
นั่นแหละครับ นะครับ และอุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็คือแผ่นรองเมาส์ครับ นั่นก็คือเมาส์แพดนั่นเอง
เลิกดีมากเลย
นะครับ ที่จะนำเสนอวันนี้ก็จะมี2ลาย
มีหลายลายครับ เดี๋ยวเอาให้ดูเยอะแยะ
นี่นะครับ
ผม
เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าในอุปกรณ์ชิ้นแรกนะครับ
วันนี้นะครับเราจะนำเสนออย่างแรกนะครับ Headset ของ SteelSeries Diablo 3 Limited Edition นะครับ license จาก Blizzard Entertainment นะครับ ในส่วนนี้ผมให้ดูด้านนอกก่อนนะครับผมเวลาที่เรา
เจอหญิง
เจอหญิงเราต้องมองข้างนอกก่อนนะครับ
ปกติคุณเป้มองอะไรครับ ก่อนอย่างแรก
ผมดูข้างในครับ
เหมือนผมเลยครับ
ครับดูยังไงครับ
พยายามแกะ
อ๋อครับถูกต้องครับที่นี่เลวนะครับ
ขอบคุณครับ
นะครับผมภายนอกนะครับ เป็นรูปหูฟังแล้วก็มีอักษรของ Diablo 3
สัญลักษณ์ของ Diablo ภาคนี้นะครับ
ครับผมมีตา SteelSeries นะครับ แล้วก็ลายเส้นของ Diablo Product ที่เป็นลายเส้นลิขสิทธิ์เฉพาะนะครับผม
ครับ มาดูด้านข้างกัน
ด้านข้างนี้ก็จะเป็นในส่วนของโชว์ด้านข้างของหูฟัง Diablo นะครับ ความสวยงามของแสงสีนะครับผมสุดยอด
อีกข้างหนึ่ง
สุดยอด ข้างนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของบอกว่าใช้กับ PC นะครับ กับ Mac นะครับ ใช้ที่ KFC ได้ไหมครับผม
ไม่ได้ครับใช้ได้แต่กับ Mac นะครับรุ่นนี้
ไม่ได้นะครับ อันนี้
PC กับ Mac เท่านั้น
เรื่องนิดหนึ่งเวลาจะไปไหนนะครับ ดูด้วย
มี Mac ไหม
ว่าคุณไปกินอะไรนะครับ ไป KFC ไป พวก
SNP อะไรอย่างนี้
ไม่มี
ไม่มีนะครับ
ใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้
เดินเข้าไปดับเลย
ดับเลยครับ แต่ถ้าไปแม็กที่แม็ก ดังทันทีนะครับ
ใช้ได้ โอ้รุ่นนี้มันฉลาดเนาะ
ไม่เกี่ยว
อ๋อครับแม็กหมายถึงอะไรครับพี่
แม็กนะครับก็คือ
ซอส
ใช่ครับ ไม่ใช่
อ๋อ
นั่นแม็กกี้
อ๋อครับ แม็กคือ OS 1 นะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีรูปของโชว์หูฟังนะครับผมว่าโชว์ไมโครโฟนครับว่าเป็นไมโครโฟนแบบดึงออกมานะครับ
ก็ใส่เข้าไปได้ไหมครับ
มันจะยืดครับมันจะยืดหดได้ด้วยนะครับผมไมโครโฟนตัวนี้ครับผม
เอาจริงเหรอครับ โอ้โห
ดูลักษณะขนาดแล้วคล้ายๆของพี่เลยนะครับผม
ของพี่เป้เหรอครับ
ของพี่แอมครับ
ไม่ใช่ครับ
นะครับผมแล้วก็ด้านหลังครับผม
ต่อไปในส่วนของ
ด้านหลังก็มีโชว์ specification นะครับ นี่มันอ่านภาษาอังกฤษแล้วครับผม
นี่แปลว่าอะไรครับ แปลว่า
ไม่รู้ครับ มันคือบอกรายละเอียดครับของหูฟังนะครับหูฟัง
คือสเปคนั่นเองนะครับ
รุ่นนี้นะครับผม มี sequence นะครับ หมายถึงว่ามันเป็นพวกความถี่นะครับ ความถี่ตั้งแต่ 18 ถึง 28,000 เฮิรตซ์นะครับผม ก็หมายถึงว่าช่วงเสียงว่ามันรับเสียงสูงและเสียงเบสได้แค่ไหนนะครับผม
ระยะ
นะครับเคเบิลนะครับ
ได้ขนาดไหน
ยาวเท่าไหร่ เคเบิลยาว 1 เมตรนะครับผม
เคเบิล ทรูที่เปิดหนังดูเนี่ยครับ
ใช่ครับ มันได้แค่เมตรเดียวเองครับเคเบิล
อ๋อ
คนละเคเบิลครับพี่
อ๋อเหรอครับ
เคเบิลนี้คือสายครับ
อ๋อ
แปลว่าสาย
อ๋อสายก็โดนหักตังค์
ถูกต้องครับ ถ้าสายเกิน
ไม่ใช่
5 ครั้งโดนใบลาด้วยครับ
ไม่ได้ไปเตือน
อ๋อครับ นะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะบอกว่า headset นะครับผม เป็น USB สาย USB เพิ่มอีก 2 เมตร แล้วก็มีเป็น เดี๋ยวนะครับ
เราจะมีขนาดแจ็คนะครับ
แจ็ค35แจ็คเป็น USB นะครับผมโทษทีครับ
แจ็คเป็น USB
USB เป็น Gold Plate ด้วยนะครับ เหมือนเซย่าครับ
ไม่ใช่นั่นมันชุดคอร์ส
ครับผม
เดี๋ยวไอ้พวกนี้เราจะให้ได้ทดลองและดูกันด้านในนะครับ
ด้านนี้ก็จะเป็นรูปของมันแล้วครับ แล้วก็จะบอกว่าแต่ละข้อคืออะไรนะครับ
แล้วก็
ข้อ 1 ก็จะเป็นของในส่วนของ Sound Space ก็คือ ตัวหูฟังนะครับ ให้ดูว่ามันเป็นยังไง ด้าน 2 ก็มี สามารถปรับแต่งไฟสัญลักษณ์ธีมของ Diablo 3 ได้นะครับ
อือฮึ
ธีมนะครับผมไม่ใช่ธีม
ไม่ใช่ ธีมครับถูกแล้ว
ถูกแล้วนะครับ แล้วก็มันจะมีเป็นไฟ 3 ดวงอย่างนี้นะครับ
แล้วทำไมต้องมี3 ดวงด้วยครับ
เห็นอย่างนี้ปุ๊บจะรู้เลยว่าเป็น Diablo 3 ครับ
อ๋อถ้า2ดวงนี่คือของปลอม
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
มันจะเหมือนแมวข่วนนะครับ
ไม่ใช่
แล้วก็ในส่วนข้อ 3 นะครับผมก็จะเป็นส่วนของ ไมโครโฟนที่ยืดได้หดได้นะครับ ผมชอบตัวนี้มากเลย แล้วก็
ทำไมครับเอาไปใช้ทำอะไร อายืดได้หดได้
คือพอไม่ใช้มันจะหดครับ
อ๋อจริงเหรอครับ
พอจะใช้มันจะยืดออกมาครับ
โอ้โห เจ๋งว่ะ
เจ๋งมากเลยครับ เป็นไมโครโฟนที่ต้องบอกว่ามันลามกมากพี่
ไม่ลามกมันถูกของมันแล้ว
อ๋อครับ แล้วข้อ 4 นะครับผมจะเป็น inline volume นะครับ
USB นะครับ
สามารถปรับตัว volume ได้
เปิดปิดไมค์ได้ปรับ volume ปรับเสียงได้นะครับ
ต้องครับ ส่วนข้อ 5 นะครับ เป็น
ในส่วนของ
โปรแกรม
driver
Driver ที่สามารถปรับ
ปรับแต่ง
แต่งส่วนต่างๆได้
ในรายละเอียดได้นะครับ
ครับผม
โอเค
นี้ ต่อไปเราจะทำอะไรกันดี
เราจะดูข้าง
อยากดูกันไหมครับข้างใน
อยากมานานแล้วครับ เปิดสักทีครับ
เปิดให้ดูก่อนนิดนึง นี่นะครับในส่วนของ
ในการออกแบบของเขาแล้วก็จะมีประวัติ
ด้านในครับ
นี่นะครับ มีหลายภาษาเลย ซึ่งแปลไม่ออกสักภาษาเลย
ใช่ครับ อ่านไม่ได้เลยครับ
<laughs> อะไรสักอย่าง
แกะแล้วแกะแล้ว แปะ
ไม่ใช่ คนละแกะ
อ๋อ นั่นมันแพะนะครับ
เออ
แพะที่ต้องทำอะไรครับพี่
ฮะ
แพะต้องทำอะไรครับ
แค่ต้องรับบาป
ถูกต้องครับ
ก็พูดไปนะครับ ระหว่างแกะไม่รู้จะทำอะไร
ให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นสีแดงนะครับผม
จะบอกทำไม
จะบอกว่ามันสวยไงครับ มันตัดกัน
อ๋อ
คือเขารู้จักเลือกใช้วัสดุ แล้วตรงนี้ก็มันก็จะเป็นคล้ายๆกับพลาสติกนะครับ
อ่าฮะ
เพื่อป้องกันกระแทกนะครับผม แกะออกมาแล้วนะครับ
ดึงเลยครับ
เป็นชิง โอ้โห สุดยอดผม
โอ
โอ้
้
ผมขอวางอุปกรณ์ตรงนี้นะครับ มีอะไรบ้างในนี้
ก็จะมีในส่วนของ ตัวหูฟังนะครับ
ถ้าไม่มีนี่ ไปด่าได้เลยครับ ซื้อมาจากไหนนี่เอาไปเคลี้ยงใส่หัวทันทีครับ
แล้วก็ สาย
ตัวนี้หูฟังก็จะเป็นมีสายที่บอกแกะให้ดู นี่นะครับตัวสายโชว์ โอ้โห
สายก็จะเป็นสายถักนะครับ
ได้เลย
ซึ่งจะ
ไปแล้วนะครับ
ทนต่อการดึง นะครับ ได้มากกว่าสายพลาสติกธรรมดา
ที่สำคัญครับพี่ ผมชอบตรงนี้บ้าง สายถักนะครับผมจะเห็นว่า มันจะเป็นลายด้วยครับ เป็นสีดำและเป็นลายขีดแดงๆนะครับผม
เขามีไว้เพื่ออะไรครับ
เจ๋งมาก คือมันเป็นธีมของ Diablo ไงครับธีมอันนี้คือเป็นสีดำแดง
อ๋อครับ อ๋อ
สุดยอดนะครับ
นะครับ นี่คือ USB ที่บอกว่าสีทองก็คือตรงนี้นั่นเองเป็นทองนะครับ
อันนี้อุปกรณ์อีกหนึ่งอย่างที่จะได้มานะครับ เป็นส่วนของ USB to USB นะครับ สายที่ใช้เพิ่มความยาวนะครับ คือสำหรับคนที่นั่งไกลๆก็ต่ออันนี้เพิ่ม
คนที่สั้น
คนที่สั้นก็ น่าสงสารครับ
ครับ ก็ต้องถึงมีอันนี้มาให้
อ๋อ ไม่ใช่ครับ โอเค
แล้วก็ในส่วนของ
นี้เรามาวาง
ปุ่มสวิตช์ตรงนี้ก็จะมี เปิดปิด ไมค์นะครับ นี่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ แล้วก็ในส่วนของ volume บวกลบ ก็คงไม่ต้อง
คูณหารด้วยไหมครับพี่
ฮะ
คูณหารมีไหมครับ
ไม่มีครับ มีแต่บวกลบนะครับ
โอ้ยแย่ครับ
คงไม่ต้องอธิบายนะครับว่า volume คืออะไร
วอลลุ่มคืออะไรครับ
คือ volume ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ไปเป้เขาจะแกะอันนี้ให้เราดู
นี่เดี๋ยวผมสรุปให้ก่อนนะครับว่าในกล่องนี้ได้อะไรบ้างครับจะมาวางเรียงกันตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ โอเคนี่คือ หูฟัง นี่คือเคเบิล USB to USB นะครับผม
ที่ใช้ยืดความยาว
หูฟังจะมี
นี่นะครับ
ให้ด้วย แล้วก็ยังมีในกล่องมี
ในกล่องจะมี
คู่มือ
คู่มือ
ครับผมมีคู่มือ นะครับ แล้วก็ มีส่วนของ
สติ๊กเกอร์
สติ๊กเกอร์ครับผม
ของ SteelSeries
สุดยอดมาก คือ จะบอกว่า ในกล่องนี้ทั้งหมดเนี่ย อันนี้แพงที่สุด
ไม่ใช่แล้ว
อ๋อไม่ใช่นะครับ
ถ้าไม่มีนี่ไม่ใช่ของแท้นะครับ
ใช่ครับ เอาไว้ทำอะไรครับ
อ่ะอันนี้เหรอครับ
ครับผม
เอาไว้แปะตรงหน้าจอตรง ก็สติกเกอร์อะพี่
อ๋อโอเคนี่นะครับอุปกรณ์ทั้งหมดครับผม
แต่จะไม่มีแผ่น driver มาให้นะครับ
ถูกต้องครับ driver นี้ดาวน์โหลดเองครับ
ในส่วนนี้ก็ต้องดาวน์โหลดเองนะครับ ในเว็บไซต์ของ SteelSeries ได้เลยนะครับ
ครับผมเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะครับ
ครับผม หยุดก่อน ในส่วนต่อไปนะครับ ตอนนี้เราจะมาทดลองใช้จริงกัน
ใช้จริง
ว่ามันจะเป็นยังไง
อ่ะ อุ้ย
ขั้นแรก ต้องเสียบก่อนครับ
ใช่ก่อนใช้ต้องเสียบก่อนเสียบต้องทำอะไรไหมครับ
ใช่ ก่อนเสียบต้องแกะครับ
แกะก่อนนะครับ
เราจะทำการเสียบแล้วนะครับ เป็น USB นะครับ เสียบเข้าไปแล้ว
โอเคเสียบปุ๊บนะครับ
เสียบปุ๊บ
น่ามีไฟขึ้นมาแล้วนะครับผมมันจะ
เท่มากเท่มาก
นี่สุดยอดสุดยอด
หล่อเลย
ผมบอกก่อนนิดนึงว่า หูฟัง Diablo 3 เนี่ยครับมันเป็นรุ่นที่พัฒนามาจาก Siberia V2 ซึ่งข้อดีของรุ่น Siberia V2 เนี่ยคือเบา
คือ แปลงร่างได้
ไม่ใช่ครับมันไม่ใช่ขบวนการ V1 V2 ไม่ใช่มด X มันเบา มันเบาแล้วก็สิ่งที่ดีอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือมันกันเสียงภายนอกได้สุดยอดมาก
เพราะว่าอยู่ในห้องคนเดียว
ไม่ใช่เพราะว่ามันมี
อ๋อ เขาเรียกว่า หูฟัง full size นะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าหูฟังแบบ full size full size คืออะไรครับ full size คือหูฟังที่ครอบหูเราได้ทั้งหมด นะฮะยกตัวอย่างเช่น นี่ มันจะปิดหูหมด
ด่าอะไรไม่ยินแล้วนะ
เป้สุดหล่อ เห็นไหม เป้หน้าเหลี่ยม อ่ะ เห็นไหม แอมโคตรหล่อ
โว้ย
อ๋อทำไมได้ยินนะฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอเคครับ
แล้วเรายังไม่เปิดเสียงไงครับ
อ๋อ นี่นะครับ
ดีมาก
นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่า เป็นสลิงเอ็นยืดได้ทำให้เราไม่
ทำให้เรา รองรับกับหัวไม่
รองรับกับหัว
ที่บอกว่าจะใช้ได้นานก็เพราะตรงนี้แหละมันยืดแล้วมันจะไม่รัด
มันจะไม่รัดไม่หนักไม่เจ็บ
แต่ตรงนี้
นะครับ
เจ๋งเปล่า มันจะเป็นสไตล์ของ Diablo นะครับอยู่ตรงด้านบนเหมือนกับหูฟังของดีเจที่จะมียี่ห้อบอกเวลาที่ดีเจใส่จะใส่ไว้ข้างหลัง
อือฮึ อ่า
ไว้โชว์สาวอันนี้เหมือนกันโชว์เลย
อือฮึ
โชว์สาวได้เลยนะครับผมนี่ไฟก็จะ
งั้นสาวเลยครับพี่
มันคนละสาวกันครับผม
อ๋อ
มันเด้งไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ เรามาลองใช้ดู
เรามาดูในส่วนของ ด้านซอฟต์แวร์ด้วยนะครับ ซึ่งเราก็ดาวน์โหลดกันมาแล้วนะฮะ จากเว็บของ SteelSeries
ผมขอ นะขั้นแรกนะครับจะใช้ไมค์เนี่ยใช้ไมโครโฟนเราต้องปลุกเร้ามัน ให้มันยืด
ไม่ได้ครับ ก็ดึงออกมาธรรมดาปกตินะ
ของพี่ดึงแล้วยืดเลยเหรอ
มันแน่นอนอยู่แล้วครับของพี่เร็ว
แย่
พร้อมใช้พร้อมใช้ โอ๊ยถ้าทางจะดึงลำบากนะเนี่ยเล็กแค่เนี้ย
ต้อง เล้าอารมณ์นิดนึงครับ
ไม่ต้องเล้าขนาดนั้นครับ
ออกมาแบบงอๆด้วยนะ
มันสามารถปรับทิศทางได้
เอียงให้เอียงซ้ายเอียงขวานะครับผม
เอียงขวาได้นะครับ
แล้วแต่
ตามความถนัดหรือความชอบ นะครับเป็นแบบนี้ ต่อไปนี้เราจะมาดูในส่วนของ driver ก็คือ
คือคนขับ
ไม่ใช่ครับ คือโปรแกรมปรับแต่งและควบคุมอุปกรณ์
ครับผมสำหรับใน Driver เนี่ยนะครับก็ มีในส่วนของ Setting
จะประกอบไปด้วย
กับ Property นะครับ Setting เนี่ยจะสามารถปรับ Equalizer ก็คือปรับย่านเสียงได้นะครับว่าจะเป็นเสียงทุ้มหรือเสียงสูงสามารถปรับได้ด้วย เราสามารถเลือกโทนเสียงที่เราชอบได้ในการฟัง
โทนเสียงนี้จะเหมือนโทนสีไหมครับ
ใช่ครับจะแบ่งเป็นมีสีครับ
อ๋อ เหลืองกับแดง
ถูกครับ
แล้วพี่เป้ครับเลือกอะไรครับ
ผมเลือกสีผิดครับ <laughs> ในส่วนของ Illumination นะครับคือการปรับ แสงไฟนะครับที่ เป็นหูฟังข้างๆของเรานะครับว่าเราจะปิดนะครับปิดก็ได้ อันนี้
อันนี้คือปิดนะครับ
ปิด นะครับ เราจะเปิดนะครับเปิดแบบอ่อนๆ หรือว่าเราจะเปิดแบบสวยสว่างสะอาดนะครับผมแล้วก็ในส่วนของการกระพริบนะครับในค้างไว้ก็ได้
สว่างสุด แล้วก็ของ
ค้างไว้
ค้างไว้ก็ท้องพี่
ก็ต้องมีการป้องกันครับ
อ๋อครับ
ตกลงพี่รีวิวเรื่องหูฟังหรือพี่จะมาสอนเรื่องเพศสัมพันธ์ครับผม
ใช่ครับหูฟัง หูฟังครับ
อ๋อครับ
คิดมากไปหรือเปล่าครับพี่เป้
อ๋อผมเป็นคนคิดลึกครับ นะครับนี่ครับแบบ medium นะครับก็ปิ๊บปิ๊บปิ๊บแล้วก็แบบ flicker ครับ flicker จะเป็นแบบ
สติ๊กเกอร์คืออะไรครับ
ค่อยๆสว่างขึ้นมาแล้วก็ดับไปสว่างขึ้นมาดับไปเหมือนกระสือฮะ
อ๋อ
โอเคเราสามารถเลือกได้หลายแบบนะฮะ โอเค และในส่วนของ property นะครับก็สามารถ
ตั้งชื่อโปรไฟล์
ตั้งไฟล์ไว้ตั้งโปรไฟล์ไว้แล้วก็ตั้งค่าต่างๆแล้วเซฟไว้ ในครั้งต่อไปเราก็แค่เลือกโปรไฟล์โดยที่ไม่ต้องมาตั้งใหม่นะครับ
ครับผม
โอเค
ตอนนี้เราจะมาทดสอบกับของจริงกัน ว่าประสิทธิภาพของหูฟัง SteelSeries ลายพิเศษ Diablo นี้จะมีประสิทธิภาพดีแค่ไหน โดยคุณเป้ไข่หมุนนะครับ ได้จะทำการลองกับเกม Batman Arkham City นะครับ เชิญเลยครับคุณเป้ คุณเป้ครับ
อะ
เชิญเลยครับ
อ๋อเสียงมันดีครับ
ยังครับ ยังไม่ได้เล่น
อ๋อโอ้มันเล่นอยู่นะ
อ๋อครับผม นะครับ เดี๋ยวคุณเป้เขาก็จะรีวิวให้เราว่า หูฟังอันนี้ เหมาะสมไหม กับราคานี้กับคุณภาพเท่านี้นะครับ
คือ โอ้
มันว่ะ
อันนี้คือปรับเสียงไม่สุดนะครับ
อ๋อ
ปรับเสียงไม่สุด ตอนนี้จะเป็นฉากที่เล่น มูฟวี่อยู่ เสียงก็จะออกเป็นแนวกลางๆ แล้วก็ จะมีความรู้สึก โอเค
คืออะไรครับ
เก็บได้ทุกเสียงครับเก็บได้ทุกเสียง โอ้ใหญ่มากครับใหญ่
อะไรใหญ่ครับ
อ๋อเสียงโอ้ยตูดด้วยครับ <laughs> ไม่ใช่ฮะ
อ๋อ โอ้ไม่ใช่
เราต้องทำอะไรครับเราต้องทำอะไรครับผมเล่นไม่เป็นฮะ
ก็
เราต้องทำอะไรครับเราต้องทำอะไรครับ
นี่เล่นไม่เป็นเหรอครับเนี่ย
มันครับมันมากครับเราต้องทำอะไรครับเราต้องทำอะไรครับ
อื้อหือ
เราต้องทำอะไรครับ เราต้องทำอะไรครับเราต้องทำอะไรยุ่งอะไรครับยุ่ง โอ้โห โอเคครับ
โอเคครับ เราก็จะหอมปากหอมคอกัน
ไม่งั้นจะไม่ได้รีวิวแล้วครับ คือ
เดี๋ยวจะ
เสียงจะเป็นออกแนว กลางๆนะครับ ไม่เน้นเบสทุ้มหนักเกินไปและไม่แหลมเกินไป ครับ แล้วก็เสียงจะมีในส่วนของเป็นสเตอริโอ สเตอริโอก็ครอบคลุม เสียงกังวานใช้ได้ เพียงแต่ว่าขาดมิติในส่วนของ เพราะว่าตัวหูฟังมันเป็น 2.1 นะครับ มันจะไม่มีมิติเสียง ของ เสียงจากทางด้านหลังมากเท่าไหร่
ครับ ก็ อย่างที่บอกนะครับ หูฟังก็จะแนะนำนิดนึง เวลาซื้อของใหม่แล้วนำไปใช้นะครับ เราควร เบิร์นสักนิดนึงนะครับ
เอาไปเผาไฟนะ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
คือเปิดทิ้งไว้ หรือว่าฟังไปเรื่อยๆ
อ๋อครับ ครับ
สัก100 ชั่วโมงเงี้ยครับ เสียงที่คุณได้ยินจากหูฟังเนี้ยมันจะดีขึ้น เพราะว่ามันได้ทำการเบิร์นอะไรเรียบร้อยแล้ว
ครับผม นี้ ในส่วนของ การสรุปผมขอสรุปเลยละกันนะครับผมในส่วนของหูฟัง SteelSeries Diablo 3 ตัวนี้นะครับผมราคามันก็จะสูงกว่าตัว Siberia V2 อยู่ประมาณ 1,000 กว่าบาท ครับถ้าพูดถึงเรื่องของประสิทธิภาพ ก็เป็นสเปคเดียวกับ Siberia คือจุดเด่นคือเบา แล้วก็ ป้องกันเสียงภายนอกได้ดีนะครับผมแล้วก็เสียงก็จะเป็นสเตอริโอ 2.1 นะครับ ถือว่า สำหรับ คนที่เป็นแฟน Diablo
อือฮึไม่ควรพลาดไม่ควรพลาด
ผมถือว่าคุ้มนะครับ แต่ว่าถ้า คนที่ไม่ใช่แฟน ก็จะรู้สึกว่าราคาค่อนข้างสูงไปนิดนึง แต่ผมเชื่อว่าคนที่เป็นแฟน Diablo ทุกคนเนี่ย แค่เห็นรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ย เห็นขีดหนวดแมว3ขีดเนี้ย ก็ ยอมที่จะต้องกินมาม่ากันไปละ
<laughs> ไม่ใช่ครับ
เพราะว่าผมว่าถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวกับคุณภาพของเสียง และที่สำคัญจุดเด่นของมัน อยู่ไม่ได้อยู่ที่ประสิทธิภาพเท่าไหร่นะ จุดเด่นอยู่ที่ความสวยงามครับผม
อืม
สำหรับวันนี้ก็
งั้น เราก็จะจบรายการรีวิว
ครับ
สินค้า Diablo หูฟัง SteelSeries เพียงเท่านี้นะครับ โดยผม แอมปุ๊กลุ๊ค
และเป้ ไข่หมุน ในรายการ
เย้ ลองของ